เรามาดูขนาดชั้นชุดนี้นะครับ ชั้นชุดนี้เป็นชั้นแนวตั้งนะครับ ตัวไม้เราจะเป็นไม้สนนอกนะ เป็นไม้เนื้อแข็งนะ โดนน้ำได้ปกติเลยนะครับ ผมจะพ่นแลกเกอร์เสริมให้อีกสองรอบนะ ชุดนี้ขนาดความกว้างด้านหน้านะครับ ความกว้างด้านหน้า ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะ ความลึกด้านใน เจ็ด นิ้วเลยนะครับ ความสูงนะครับ จากพื้นถึงสุดชั้น สี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ชุดนี้จะเว้นด้านนอกไว้ประมาณนิ้วฝ่าๆเลยนะครับ ก็ จะได้รูปที่สวยงามนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีเป็นไม้นะครับ กันโหลตกนะครับ ก็กันโหลตกได้นะครับ ด้านหลัง ตัวโหลนะครับ โหลเราจะเป็นกาวซิลิโคนสีดำนะครับ กระจกจะหนาสามมิลนะ ขนาดความกว้าง ห้า นิ้ว ยาว ห้า นิ้ว สูง แปด นิ้วเลยนะครับ ก็โหลค่อนข้างจะใหญ่เลยนะครับ ชุดนี้ ชุดนี้ได้ความสูงที่ระดับสายตาเลยนะครับ ก็ค่อนข้างสูงนะครับ ครบชุดนะครับ ตามภาพเลยนะครับ ได้ชั้นได้โหลทั้งหมด ยี่สิบ ใบนะครับ ขนาด ห้าห้าแปด นะครับ ได้ทั้งหมดตามภาพเลยนะครับ